สวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านครับ มาพบกันในช่อง อาร์ตนิเคอิ นะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางเยอรมันครับ เมื่อคืนเยอรมันเด่นมาทั้งคู่นะครับ แต่แยกกันนะครับ ตัวเน้นเจ็ดไปร้อยนะครับ แต่หกมาเจ็ดหกมาคู่เจ็ดหกมาทั้งคู่นะครับ ขาลูดขาวิ่งขาวิ่งรอดนะครับ วิ่งบนรูดล่างรอดนะครับถ้าใครเล่นหกก็รอดนะครับ ใครเล่นเจ็ดลูดอย่างเดียวสลบครับ ขออภัยแล้วกัน มาลุ้นกันวันนี้ครับลุ้นกันวันนี้หุ้นเปิดบวกปิดลบหมดนะครับ ผมไม่รายงานตัวเปิดนะครับ อยากรู้ตัวเปิดไปหาดูเองครับผม เยอรมัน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 แป๊บนึงครับ เยอรมันวันนี้เด่นหกครับผม ใครชอบแนวทางนี้กดติดตามกด subscribe ไว้นะครับ ชอบกดไลค์ครับใช่กดแชร์อยาก take care กดติดตามครับหนึ่งหกครับผมสี่หกครับห้าหกครับผมเจ็ดหกครับแปดหกครับแล้วก็เก้าหกหกเก้าครับร้อยมัดสองครับร้อยมัดสองดูตารางแป๊บนึงครับ น่าจะท้ายหกท้ายห้าเหมือนเดิมผมว่านะสักครู่นะครับ หุ้นเปิดบวกลงลบบนนึกเซงกิ้ว <laughs> เซงกิ้ว เมื่อคืนสามหนึ่งหก หกอ้ายังเป็นคงยังเป็นหกห้าหกห้าโอเคหกห้าสี่ห้าแปดหกสี่ห้าสวยแปดหกสี่ห้าสี่หกสี่หกไปนะครับแปดหกสี่ห้าน่าจะแปดหกสี่ห้านะครับแปดหกสี่ห้าสวย เน้นไปที่แปดหกแล้วกันนะครับเน้นที่แปดหกเลยผมดูแป๊บนึงนะครับแปดหกสี่ห้าสี่ร้อยร้อยใส่สี่ร้อยใส่เก้าร้อยใส่เจ็ดร้อยไม่หนึ่งก็ไม่หนึ่งก็หกไม่หนึ่งไม่หนึ่งก็ไม่หนึ่งก็สองผมว่า มันลงลบเลยแป๊บนึงครับสี่หกโอเคครับแปดหกสี่ห้าสวยครับแปดหกสี่ห้าขอขอบพระคุณท่านที่เข้ามารับชมครับเฮงๆรวยๆครับ